สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธ์หลินตงของเรานั่นเองและตอนนี้จะเป็นตอนที่สองร้อยห้านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ตอนที่สองร้อยห้า หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนแพร่กระจายออกไปสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ต้องตกตะลึงคือแคว้นที่ไม่เคยยอมแพ้ใครและทำตัวโอหังอย่างแคว้นเฟิงหุนที่เคยกวาดล้างแคว้นระดับสูงห้าแคว้นในเมืองหวันเซียงกลับนิ่งเงียบอยู่อย่างน่าขนลุกดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้สร้างปัญหาใดๆให้กับหลินตงเลยตอนนี้ สองวันต่อมาสถานการณ์ก็ผ่านไปอย่างเงียบๆในที่สุดงานประมูลของเมืองหวันเซียงก็ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นมีจำนวนผู้คนที่มาเยือนเมืองหวางเซียงอย่างมหาศาล เอ๊ะคนเยอะจังเลยแฮะ ว้าวดูนั่นสินั่นมันหลินตงนี่นะ ภายในงานประมูลหวางเซียง ฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าความเย้ายวนของอาวุธประมูลล้ำฟ้าขั้นเทพยุทธจะมีไม่น้อยเลยนะแม้แต่หลินตงเองก็ยังถูกลากเข้ามาที่นี่เลย พี่ฉางหลิง หลิงตงช่างสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในชั่วข้ามคืนเสียจริงๆการต่อสู้เมื่อคืนนี้ช่างชวนตะลึงยิ่งนัก หลินตงข้ารู้ว่าเจ้ามาที่นี่เพราะอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพยุทธแต่จากข้อมูลที่ข้าได้มาแคว้นเฟิงหุนน่าจะเป็นผู้ชนะการประมูลในครั้งนี้เมื่อไรที่พวกเขาได้อาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพยุทธไป ปกติแล้วพวกเขาชอบใช้ความรุนแรงกับใครก็ตามที่เคยขวางทางเขาพอถึงตอนนั้นเจ้าคงจะเป็นรายชื่อแรกสุดเลยละข้าว่า ขอบคุณพี่ช้างหลิงมากข้าจะระวังตัวให้มากนะ ดูเหมือนว่าจะมีพวกยอดฝีมือจำนวนไม่น้อยมาถึงเมืองหวันเสียงในช่วงสองวันที่ผ่านมานี้ นั่นมันผู้นำของแคว้นกัวเยี่ยมู่หลิง พลังของเขาแข็งแกร่งมาก เอ๊ะคนผู้นี้มีพลังไม่ได้ด้อยไปกว่ามู่หลิงคนนั้นเลย ชายคนนั้นก็คือวู่ทั่วจากหนึ่งในสี่ของขั้วอำนาจที่คุมที่นี่แคว้นเซิน เขาเป็นจอมยุทธที่ทรงพลังคนหนึ่งที่มีชื่ออยู่ในหมวดเทวะบนศิลาทำเนียบยุทธส่วนคนที่อยู่ข้างหลังนั่นคือมั่วเฟิงจากแคว้นหลีหัวพวกเขาเคยเป็นกลุ่มที่ทรงอำนาจที่นี่ทั้งหมดมาก่อน ฮ่าฮ่าพวกเจ้าช่างมารวมตัวกันเร็วจังนะแต่โทษทีอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพยุทธต้องเป็นของแคว้นเฟิงหุนของข้าผู้นี้ ดังนั้นวันนี้ขอให้ข้าเห็นเป็นบุญตาด้วยเถอะว่าใครจะกล้าหยิบฉวยไป ผู้นำแคว้นเฟิงหยุนเฟิงชาง เฮ้โอ้อวดดีจริงแฮะ ผู้นำคนรองแคว้นเฟิงหุน เมิ่งเลี่ย เจ้าคือหลินตงสินะดีเลยชีวิตของเจ้าข้าขอจองไว้ก็แล้วกัน เจ้าอยากจะลองดูไหมล่ะ เอ๊ะ เจ้าหมอนี่มันเอาจริงสินะ ฮะเรื่องแบบนี้ใครๆก็โม้ได้ข้าคิดว่าจะดีที่สุดค่อยมาว่ากันหลังจากงานประมูลจบลง ฮ่ <laughs> ถูกต้องแล้ว หลังจากงานประมูลจบลงศัตรูของแคว้นเฟิงหุนทุกคนจะต้องหนีไม่รอด ข้าจะปล่อยให้เจ้าหายใจต่ออีกสักนิด ดังนั้นใช้เวลาให้เต็มที่ละ ในเวลาต่อมาผู้คนก็ได้มารวมตัวกันที่งานประมูล ซึ่งมีจำนวนผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนต่างเฝ้ารอการประมูลได้เริ่มต้นขึ้นกันแทบทุกคน คนผู้นี้คือ บนตัวของเขามีคลื่นลมปราณนิพพานที่ประหลาดผันผวนซ่อนความแข็งแกร่งของเขาเอาไว้ด้วย ชายผู้นั้นคือผู้ดูแลที่ยอดสำนักส่งมาประจำการในเมืองหวันเซียง ชื่อว่าซ่งไห่ แต่ว่าไม่เคยมีใครเห็นเขาปรากฏตัวมาก่อน การที่เขามียอดสำนักหนุนหลัง เมื่อใดที่เขาปีปากก็ไม่มีใครหน้าไหนที่กล้าคัดค้าน ไม่ว่าแม้แต่จะเป็นแคว้นระดับยอดเยี่ยมเหล่านั้นก็ตาม อ่า ชายผู้นี้ไม่ธรรมดาเลย หากใครไม่มีคุณสมบัติพอแล้วยังกล้าทำตัวชั่วๆต่อหน้าเขา พวกเขาจะได้รับความอับอายขายขี้หน้าเอง ต่อมาซ่งไห่ได้หยิบเอาสมบัตินับสิบกว่าชิ้นลอยออกมากลางอากาศตรงลานประมูล สินค้าชิ้นแรกเป็นอาวุธล้ำฟ้าคันปัตตภีกระบี่ยอดวิญญาณ หลังจากนั้นไม่นานเหล่าจอมยุทธก็เริ่มพากันส่งเสียงประมูลขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายกระบี่ยอดวิญญาณถูกประมูลออกไปด้วยโอสถนิพพานห้าแสนเม็ด หลังจากนั้นก็มีสิ่งของที่หายากในการประมูล และทำให้บรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ส่วนทางหลินตงก็ยังคงเฝ้าดูอย่างเงียบๆ รอจนกว่าสมบัติล้ำฟ้าที่เขาต้องตาต้องใจปรากฏตัวขึ้น สินค้าชิ้นต่อไปที่จะนำมาประมูลคือยาอายุวัฒนะที่มีเพียงหนึ่งเดียว ผลคืนสมดุลวิญญาณ มีคนไม่มากนักที่รู้ถึงการมีอยู่ของยาอายุวัฒนะตัวนี้ แต่สรรพคุณของมันไม่ต้องสงสัยเลย การจะเป็นสุดยอดด้านพลังหยวนไม่ใช่หนทางที่ราบรื่น บางครั้งด้วยเหตุผลบางประการคลื่นหยวนในร่างของคนคนหนึ่งอาจจะปะทุขึ้นมาสร้างความเสียหายให้แก่ร่างกายของเขาหรือนางได้ ซึ่งผลคืนสมดุลวิญญาณนี้จะช่วยปรับปรุงคลื่นหยวนที่ยุ่งเหยิงได้ มันคือผลสมดุลวิญญาณเหรอ ดูเหมือนว่าสัญชาตญาณของข้าจะถูกต้องเกี่ยวกับวัตถุชิ้นนี้ เราประมูลสักหน่อยเถอะ หากได้มันมาข้าอาจจะทำให้คลื่นหยวนในร่างของซูหลงเกิดความสงบมากขึ้นได้ โอ้ ผลคืนวิญญาณสมดุลนี่ราคาเริ่มต้นประมูลที่หนึ่งล้านโอสถนิพพาน ทำไมราคาถึงได้สูงแบบนี้กันนะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนโอสถนิพพาน พี่ใหญ่หลินตง พี่ใหญ่หลินตงทำเพื่อข้าด้วยการประมูลของสิ่งนี้มาให้ข้า แต่ราคาของมันสูงมากขนาดนี้น้อยคนนักที่กล้าประมูลแย่งมัน หนึ่งล้านสองแสนโอสถนิพพาน หนึ่งล้านห้าแสนโอสถนิพพาน หนึ่งล้านเจ็ดแสน สองล้าน ไม่นะ อย่าประมูลอีกเลย ไม่ต้องห่วงหรอกมันคุ้มค่าที่จะจ่ายสองล้านโอสถนิพพานเพื่อผลคืนวิญญาณสมดุลนา ฮ่าฮ่าฮ่าเหมาะแล้วที่เป็นผู้ครอบครองมรดกของสำนักสีปรารถนามีหนำซ้ำเจ้ายังมั่งคั่งอีกด้วยถ้าเจ้าต้องการมันมากนักก็เอาไปเถอะ หลังจากนั้นหลินตงก็โยนถุงสมบัติที่มีโอสถนิพพานออกไปให้ซ่งไห่ซ่งไห่เมื่อตรวจสอบดูแล้วก็ส่งมอบผลสมดุลวิญญาณให้แก่หลินตงเช่นกัน คนคนนั้นจะนิสัยแย่เกินไปแล้ว ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะเมื่อถึงเวลาพวกมันจะได้ชดใช้ทั้งต้นทั้งดอกอย่างแน่นอน